ใส่เสื้อเบอร์สิบสองเล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน
ผมเดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับ ซึ่งปกติแล้ววันนี้ทำงานวันนี้เห็นบุรีรัมย์มา เยือนสุพรรณยังไงก็ต้องมาดูนะครับศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก
คือ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ
แฟนพันธุ์แท้ครับผมแล้วก็อยากดูฟุตบอลดีๆคู่มันๆครับผม
เคยดูมาบ้างยังครับ
ปีที่แล้ว
ดูมาตลอด
ปีที่แล้วก็มาครับผม
ขับรถมาจากพุทธิสงฆ์ครับมีสมาชิกมาประมาณเจ็ดคนครับผม
เพื่อมาชมเกมในวันนี้
ชมเกมในวันนี้ชนะแน่นอน
คิดว่า
คิด
ใครจะทำประตูได้บ้างครับวันนี้
ต้องเป็นดิโอโก้ครับแล้วก็มาเชน่าครับผม แล้วก็น่าจะเป็นตูเนสด้วยนะครับ
มาจากกรุงเทพครับจากกรุงเทพครับกรุงเทพครับ
เพชรบุรีครับ
ชลบุรีอ่า
เกมในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
สามแต้มครับสามแต้มสามแต้มครับสามแต้มครับออกมาสนุกครับ
แต้มอย่างเดียวกี่ลูกครับวันนี้
สองศูนย์ครับสองศูนย์ครับสองศูนย์
อยากได้ดี
ครับผม
ลูกให้ขึ้นไปเลยใครจะเป็นคนทำประตูได้บ้างครับวันนี้
มาเชน่ามาเชน่ากับเดโก้เดโก้เออ
ก็โดยรวมนะครับก็ต้องยอมรับว่าสุพรรณก็ยังเป็นรองบุรีรัมย์อยู่ นะครับแต่เรา บอกแล้วเรามาด้วยใจนะและตอนนี้เราก็อันดับคะแนนอาจจะดีกว่าบุรีรัมย์นิดนึงแต่ก็ด้วยที่บุรีรัมย์ไปเตะกลางสัปดาห์มานะครับผมก็เชื่อว่าเราก็มีผลอาจจะมีสิทธิ์ชนะได้ นะครับในวันนี้ครับ ติดตามครับโอ้ลูกที่สองที่ยิงเสมอในสุดยอดมากสองเกมที่ผ่านมาผมว่าอยู่ในมาตรฐานที่สูงมากนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยผมก็เชียร์นะในระดับเอเชียพวกผมพวกผมก็เชียร์กันอยู่แล้วครับก็ก็ขอให้ในระดับเอเชียให้ไปเรื่อยๆแต่วันนี้มาสุพรรณบ้านเราสุพรรณขอขอสามแต้มแล้วกันอ่าครับ
เจอศึกหนักนิดนึงเพราะบุรีรัมย์ก็ตลอด
ตลอดใช่
เต็งหนึ่งตลอด
เต็มที่ตลอด
แต่ว่าทีมเราปีนี้ก็มาดี ยังไงก็ หนึ่งแต้มไว้ก่อน แล้วที่เหลือก็ว่ากันแต่ว่ายังไงก็ขอให้สนุก entertain นะครับผม
โอเคครับแล้วก็เกมของในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทยที่ได้ติดตามในเกม เอ เอฟ ซี บ้างป่ะ
ก็ดูอยู่ครับดูอยู่ติดตามอยู่ครับก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยตลอดเพราะว่า อย่างน้อยก็เป็นเป็นตัวแทนจากประเทศไทย ก็แมตช์ต่อไปก็คิดว่า น่าจะน่าจะน่าจะเอาอยู่นะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จใน ในเกมต่างประเทศนะครับ แล้วก็ในส่วนวันนี้ สู้กันในสนามอ่า โอเคใช่ครับ
โอ้โห
เริ่มต้นก็คือวันนี้เป็นแมตช์สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเจอจ่าฝูง แล้วก็อยากให้กำลังใจนักเตะของทีมบ้านเกิดของตัวเองก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็เลยตัดครับผมเป็นคนบุรีรัมย์ก็เลยชวนภรรยาเข้ามาเชียร์ที่สนามแห่งนี้
ก็ไปอยู่บุรีรัมย์แล้วก็เป็นแฟนคลับบุรีรัมย์มาแต่เดิม แฟนก็ไปบุรีรัมย์ก็ติดใจก็เลยชอบ
แต่จริงวันนี้ใส่สุพรรณแต่ก็เชียร์บุรีรัมย์นะทั้งคู่เลย
อยากถามพี่ผู้หญิงว่าเชียร์บุรีรัมย์เพราะอะไรครับ
เออมันผูกพันนะ เพราะว่าไปแล้วรู้สึกประทับใจที่บุรีรัมย์อ่ะไม่เคยดูบอลที่ไหนเลยนะ ที่บุรีรัมย์เป็นที่แรกแล้วก็ประทับใจไม่ว่าจะเป็นสนามหรือว่าทีมเชียร์ทุกอย่างเลยชอบ
ชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหน ชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัย ที่หนึ่งในเอเชีย โอ้โห อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์ เมืองแห่งกีฬา จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหนชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหนชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหนชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัย ที่หนึ่งในเอเชีย โอ้โห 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 โอ้โอ้
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบ
จบเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย